สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องโยฮันโยชิเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้แมลี่ยังอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ เมืองที่มีศิลปะสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน วันนี้แมลี่จะพาไปดูโรงแรมที่ออกแบบด้วยศิลปะสุโขทัยกับศิลปะของชาวไทยลื้อ ออกแบบมาได้อย่างลงตัวและสวยงามมากค่ะ ตามมาชมกันเลยนะคะ กับโรงแรมศรีวิไลสุโขทัยค่ะ โรงแรมศรีวิไลตั้งอยู่ใกล้กับอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยค่ะ บนพื้นที่ สิบสี่ ไร่ ออกแบบโดยคุณรุ่งจันตบุญ สถาปนิกผู้ออกแบบหอคำหลวงในงานมหกรรมราชพฤกษ์ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ค่ะ ผู้มีความเชี่ยวชาญในเรื่องสถาปัตยกรรมล้านนา หลังจากจอดรถนะคะ จุดแรกที่มาถึงก็คือล็อบบี้ค่ะ ที่ออกแบบโดยการวางคอนเซปต์ก็คือ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ตกแต่งด้วยเครื่องมือเครื่องใช้ของชาวสุโขทัยค่ะ เช่น ผนังด้านหลังเคาน์เตอร์นะคะ จะประดับด้วยถ้วยชามสังคโลกสีต่างๆค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังจะตกแต่งด้วยเครื่องมือเครื่องใช้ของชาวบ้านค่ะ อาทิเช่น ตะกร้าหวาย ไส้ดักปลา เพื่อสื่อถึงความมีวัฒนธรรมของพื้นที่สุโขทัยในสมัยโบราณ ที่นั่งพักคอยที่นี่นะคะ จะดีไซน์โซฟาเป็นเหมือนกูบบนหลังช้างค่ะ ตัดกับหมอนอิงผ้าชาวเขาสีสด ด้านข้างจะเป็นผนังเปิดโล่งรับลมจากธรรมชาติ เห็นสวนสีเขียวๆ ทำให้รู้สึกผ่อนคลายทีเดียวค่ะ ลักษณะสถาปัตยกรรมจะเหมือนบ้านไทยภาคกลางค่ะ ผสมกับเรือนล้านนา หลังคาเนี่ยมุงด้วยกระเบื้องดินเผาสีส้ม ดูมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมาก โซนห้องพักเนี่ยจะมีการขุดบ่อบัวขนาดใหญ่อยู่ตรงกลางนะคะ อาคารของห้องพักที่เนี่ยก็จะวางผังเป็นขอดรอบสระบัวค่ะ ทำให้รู้สึกไม่อึดอัดค่ะ เปิดประตูห้องออกมาเราก็จะเจอสีเขียวของบ่อบัวแทนที่จะเป็นผนังของห้องตรงข้ามค่ะ ภายในโครงการนะคะ ผนังหลักจะใช้เป็นสีขาวค่ะ เป็นวัสดุโบราณที่เรียกว่าปูนหมัก มักจะมีพื้นผิวที่หยาบและความไม่เรียบอยู่ค่ะ มีบางส่วนที่แตกลายงาทำให้มีความรู้สึกเหมือนเป็นผนังโบราณได้เป็นอย่างดีค่ะ ตามแม่ลี่ไปดูสระว่ายน้ำกันนะคะ สระว่ายน้ำที่โรงแรมศรีวิไลเนี่ยจะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดใหญ่ อยู่กลางแจ้งค่ะ มองออกไปเนี่ยเราจะเห็นทุ่งนาโล่งกว้าง โดยรอบเนี่ยตกแต่งด้วยผนังอิฐมอญแบบเดียวกับโบราณสถาน ดูแปลกตาเลยทีเดียวค่ะ เล่นน้ำกับเด็กๆเนี่ยรู้สึกฟินมากเลยนะคะ ตามเข้ามาดูที่ห้องพักกันนะคะ ที่ศรีวิไลเนี่ยมีห้องพักทั้งหมด ห้าสิบสี่ ห้องค่ะ โดยแบ่งออกเป็น สาม type ได้แก่ Suite Deluxe และ Superior ค่ะ วันนี้แมรี่เข้าพักที่ห้อง Superior เมื่อเราเดินเข้ามาภายในนะคะ เราจะเห็นผนังปูนหมักสีขาว ฝ้าเพดานค่อนข้างสูงโปร่ง เป็นไม้สีเข้ม สีเดียวกับตัวเฟอร์นิเจอร์ของห้องค่ะ ตู้ทีวีเนี่ยทำเป็นตู้โบราณ ด้านล่างเป็นมินิบาร์ ไฟหัวเตียงเนี่ยมีลูกเล่นเหมือนกันนะคะ ทำเป็นตะเกียงห้อยออกมาจากผนัง ดูเก๋ดีค่ะ แต่ว่าส่วนตัวแอบคิดว่าไฟแอบแยงตาไปนิดนึงค่ะ ดูไม่ค่อยเหมาะกับหัวเตียงมากเท่าไหร่ คราวนี้เรามาดูในส่วนของห้องน้ำกันบ้างนะคะ ห้องน้ำอ่ะจะเป็นผนังสีครีมแบบเรียบๆค่ะ อ่างล้างหน้าเนี่ยจะเป็นเคาน์เตอร์ไม้นะคะ ท็อปหินแกรนิตสีดำค่ะ อ่างเนี่ยใช้เป็นเหมือนเครื่องชามสังคโลกของสุโขทัย ก๊อกน้ำจะเป็นก๊อกทองเหลืองแบบโบราณ ที่กระจกแต่งตัวทั้งสองด้านน่ะจะมีโคมไฟห้อยออกมาจากฝ้าเพดานค่ะ ตอนกลางคืนนะคะ ภายนอกอ่ะจะประดับด้วยไฟสวยงามค่ะ มีอยู่จุดหนึ่งใกล้ๆกับห้องอาหารค่ะ เราจะมองออกไปเห็นเจดีย์ประดับไฟสวยอยู่ภายนอกค่ะ อีกทั้งเนี่ยนะคะ มีการประดับไฟตามต้นไม้ ตามอาร์ตโค้งต่างๆค่ะ ทำให้รู้สึกอยากเดินออกไปถ่ายรูปเล่นมากเลยค่ะ ตอนนี้เวลาสามทุ่มนะคะ เมื่อกี้เราออกไปซื้ออาหารยามค่ำคืนของคนสุโขทัยกันค่ะ ได้แก่ข้าวเหนียวเที่ยงคืน ข้าวเหนียวที่เป็นที่ขานของคนที่นี่ค่ะว่าหมูเยอะข้าวเหนียวจัดเต็มค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นขนมปังสังขยา สามสิบ ปีค่ะ วันนี้เราซื้อไส้เผือกมากับสังขยาค่ะ แล้วก็มีนมร้อนๆ เพราะว่าข้างนอกฝนตกหนักค่ะ อยากกินไหม
อยากกิน
อยากกินน้ำลายไหลไหม
กินนม
กินนมไหม กินนมแล้วกินอะไรอีก
กินนม
กินอะไร
กินให้ดูกินชี้กินให้โชว์ให้ดูเลย
อร่อยเปล่าอร่อยเปล่าไหนลองชิมดูดิ ลองชิมดิ อร่อยไหม
เอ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 เจอไป เอเอเอเจอไป
แล้วยูฮันกินอันไหนครับ กินสีไหนครับ ตอนนี้ขอตัวไปทานก่อนนะคะ หิวมาก ใช่ นี่คือหนึ่งห่อนะคะ ข้าวเหนียวแบบเรียกว่าจัดกันเป็นโลเลยทีเดียวค่ะ
พอดีหมดพอดีหมดเหลือแค่แบบเดียว
เหลือแบบเดียวเหรอแล้วเขาก็บอกว่าข้าวเหนียวที่เนี่ยเคล็ดลับของมันคือมันนิ่มมากค่ะ นิ่มจริงไหมลองมาดูกันนะคะเนี่ย เนี่ย นี่ขนาดแบบว่านั่งรถมาเกือบครึ่งชั่วโมงนะคะ คือมันนิ่มมากเลย วันนี้เราไส้เราได้ไส้เอ่อหมูหวานเนาะ
ให้น้องโยชิลองชิมหน่อยแล้ว
ให้น้องโยชิลองทานดู
จุ๋ม
เลย
จุ๋มไหน จุ๋มไหน
เป็นไง มันดีไหม
อร่อย
อร่อยไหมข้าวเหนียวมันเป็นไงลูกข้าวเหนียวเป็นไงลูก
นุ่ม
นิ่มๆแล้วหมูอะเข้ากันไหม
ชอบกัน
รสชาติเป็นไงหมูอะ
เรามาดูคนนี้บ้าง
หันไปให้พ่อดูหันมาอร่อยไหมครับ
โอ้ยอย่ามาเช็ดนะ
อร่อยไหมครับโยฮันอร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ โอ้ยกระดาษทิชชู่ โอ้ย
อ่าเปื้อนแล้วงั้นไปทานกันก่อนนะอืม
วงแตกเดี๋ยวก่อน วงแตกวงแตก
Cũng nằm.
ตอนนี้ก็มาถึงเวลาอาหารเช้ากันแล้วนะคะ อาหารเช้าที่เนี่ยจะเสิร์ฟที่ห้องอาหารใกล้ๆสระว่ายน้ำค่ะ จะทำเป็นเซตต่างๆ เสิร์ฟมาในกระด้งค่ะ ในหนึ่งกระด้งเนี่ยก็จะมีครบทั้งอาหารคาว หวาน ผลไม้ หรือถ้าไม่อิ่มเนี่ยก็สามารถสั่งแยกเพิ่มเป็นชั้นๆได้อีก วัตถุดิบเนี่ยใช้เป็นของดีมีคุณภาพ รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะ หนึ่งคืนที่ศรีวิไลสุโขทัย โรงแรมสวย บรรยากาศดี น่าพักผ่อน พักสบายสบาย สถานที่อยู่ใกล้อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย มีจักรยานของโรงแรมให้ยืมขี่ไปเที่ยวได้ค่ะ มาสุโขทัยทั้งที ศรีวิไลสุโขทัยเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับการพักผ่อนแบบครอบครัวของแมรี่เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องโยฮันโยชิด้วยนะคะ รับรองว่าแมรี่จะทำคลิปดีๆมาฝากทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้ลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ